ไปทางนู้นนุ่นเอื้องไปอยู่ทางนู้นนุ่น โอ้โห ตะกร้าต้องเปลี่ยนเป็นถุงปุ๋ย โอ้โหนั่นมองเห็นชัดมากอ่ะ
ครับผม
แล้วปีนี้ได้ราคา
มาให้เท่าไรครับผม
ที่การเขาก็ยังเซาห้า
นู่นเข้าไปด้านในเลย อันนี้เขาถ่ายวิดีโอให้อยู่
ไปได้30 ถึง 35
ดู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  ไป
แถวนี้ลูกใหญ่มาก ดูลูกดูลูกโ
นั่น
แต่รสชาติมันก็อยู่ที่ของผมส่วนผมได้ครับ
ห
ไปไปเนี่ยโอ้โห
เพราะผมจะลงทุนนักกว่าเปิดผม
โอ้น่ะ
ดีบำรุงดี
นั่นน่ะโอ้โหสวยสวยกว่าส้มก็สาวเชียงไฮ้เนี่ยสาวเจียงไฮ้นะ
ใหญ่มากลูกใหญ่มาก
ใช่แสงตรงนี้ก็กำลังดีด้วย
ตรงนี้ลูกใหญ่มาก
ไม่แรงจัด
จริงแล้วผมล้างต้นแล้วผมสะอาดปุ๋ยแล้วครับผม
นั่นเห็นไหม
เริ่มคุยกับชาวสวนแล้ว
ส้มที่มีการแต่งกิ่งล้างต้น หน้าเราสวยไปหมดเลย พอออกมาบอกอู้เป็นสวนส้มที่งาม
ถ้าบ่แต่งมันทึบครับอย่างเขาเข้าไปแอลนี่มันเหมือนหน้าแอลครับ
แม่ยะกลัวงู
มันจะเข้าบ่ได้เลยนะครับ
กลัวงู
นี่ค้ำแล้วเขาจะมีช่องให้เขาเข้าเลย แล้วก็ส้มมันจะติดถึงดินนั่นนะครับ
อืม อืม อันนี้มองเห็นค้ำไว้ดีเลยอะ
ครับ
แสดงว่าลูกค้าชอบเก็บเองมากกว่าด้วยใช่ไหม
ชอบเก็บครับ ผมก็เลยต้องปล่อยให้เพราะว่ากูปีเขาจะมาแอลแล้วเขาจะเก็บ
อืม อืม อืม
ถ้าผมเก็บไว้เขามาแล้วบหันส้มมันจะได้เขาก็
ก็จืด
ครับบางคนเขาก็ทักมา
เจละ
ชื่อสวนอะไรเนี่ย
บอกเออถ้าปีใหม่
จะได้ลงกุ้ง
ภูจันล่าครับผม เดี๋ยวหน้าป้ายตั้งหน้านี้
อ๋อหน้าป้าย
ภูจันล่า
ครับ
ภูจัน
นี่ครับตะกี้ครับ
ภูจันล่า
ภูจันล่า
รถเลยไปแล้วว้ายสวนส้ม ย้อนมาใหม่ ที่จอดรถเป็น
เพราะผมเปิดมา
แพ้ทางแพ้ทาง
LGE มา4 ปีแล้วนะครับ
อืม อย่างนี้มันก็ต้องดีกว่าเก็บผลส้มวางขายเฉย
วางขายตัวมาแล้วแต่ลูกค้าบางคนมันก็ชอบ
ๆ เพราะว่าราคามันผิดกันเลยอ่ะใช่
ครับ
ใช่ส่วนมากคนชอบเดินมานี่
พอเดินให้เขาเลือกแล้วพ่อยังน้อยผมวางเอี้ยผมไหลเอี้ยยังผมไม่ได้เก็บแต่มันมีโลนมีอะไรอย่าง
ยังไงก็ได้เปิดประตูได้หลายๆทาง
นะครับ
นี่แล้ว
เพราะลูกค้าบางคนมันก็ชอบใครเก็บใครแอล
ใช่ เด็กๆก็ชอบ
อย่างบางคนเขามาเนี่ยเขาถามว่ามีกล้าเข้าผมบอกเข้าฟรีเก็บอย่างนี้ครับแต่เก็บมาจัง
อืมอืม อืม
เขาบอกเอากาเข้าถ้าไผ่บอกเก็บก็ทายหูเข้ามาทายไม่แอลได้
อืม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 
แต่ขอความร่วมมือไม่ต้องมากินเนี่ยมันเพราะเขาลงทุนสูงแล้วมันมีค่าเสียหายถ้ากินอย่างปีแรกนี่เขากินเกินวะน่ะเขาอู้ผม
ใช่ ใช่ โอ้ยบสน
<laughs> แล้วเขาต้องมาเก็บมาเพี้ยว
เออ
กวนกวนแล้วเขาก็เสียหายจากที่เขากินเนี่ย
ใช่ใช่ เงินเงินอีกแรงอีกของอีกนะ
ครับ
นั่นแหละ อันนี้ก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยได้ไปกี่กิโล
น้ำนี้นี่น้ำไหลตลอดเลย
น้ำตรงนี้ไหลตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับตลอดปีแต่2 ปีที่ผ่านมาแห้งหมดนะครับ
อืม
ปีเนี้ยน้ำฝนกำลังปกติ
อืม
ฝนนักเนาะน้ำมันก็เลยนั่นอยู่ตลอด
นะครับ
แล้วส้มก็ติดดีนะส้มก็เยอะด้วย
ส้มส่วนผมจะติดอีกูปีแล้วครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากผมเก็บปุ๊บผมจะแต่งกิ่งแล้วผมจะปรับสภาพดินให้มัน
อ๋อให้เขาพร้อมที่จะโตอีก
ล้างต้นล้างต้นส้มเลยนะกุ้ง
ครับแล้วก็เขาบำรุงให้มันออกมาแหมรอบ
อ๋อเท่าไหร่ก็ดี
นะครับ
ใส่ใจอะเนาะ
ครับ
แล้วก็มีส้ม2,000
ครับ
ใส่อะไรกับอะไรกับอะไรนะ
สีทองอันนี้สวนในสีทองกับสายน้ำผึ้ง
สีทองกัน สัน
สายน้ำผึ้งนี้จะเปิดอีกทีเมื่อไหร่นี่
ส่วนหนึ่ง
สายน้ำผึ้งผมมาเปิดถ้ามันมีคนอยู่ลุ่มสวนอยู่ลุ่ม <laughs> มันบ่มีจับกำลังคนบ่มีครับแล้วมันทำเลมันก็บ่ได้แต่มันเป็นโค้งเป็นดอย
อ๋อมันไม่ เหมาะเดิน อืม อืมอืมอืมอันนั้นก็คือเก็บขึ้นมาขายอย่างเดียว
เก็บขึ้นมาขายอย่างเดียวครับ
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
เพราะว่ากำไรผมก็บ่ได้ปลูกครับ
อืม
พอดีลูกก้าถามหาสายน้ำผึ้งผมก็ต้องหามาปลูก
อืม อืมอืมเพราะว่าเขาชอบไม่เท่ากันบางคนก็จะชอบหวานเลย
ครับคนบางคนมันก็ชอบหวานบางคนชอบครับ
อันนี้จะเน้นไปหวานเลยอันนี้เพิ่นชอบอมส้ม
ถ้าอมส้มจะเป็นสายสีน้ำ
แต่อันนี้เขาจะชอบสายสวยมากเลยนะคะสายวนอยู่เนี่ยแหละค่ะเขาจะแล้วสายสวยเขาก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะนะ
ครับประมาณนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับ